มาฟังเสียงนกพี่น้อง ได้ยินบ่ บ่มันจิบจิบเด้เสียงไอ้เสียงนกไอ้ปากขวานน่ะข่อยเอิ้นนกปากขวานเด้อพี่น้อง ที่มันอันเจาะต้นไม้นั่น เป็นหู้เป็นหู้น่ะนะ ข่อยก็อยู่ไม้เนื้อแข็งมันก็เจาะได้หือพี่น้อง ปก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 อยู่ นึกว่าคนฟันฟืน อยู่อยู่ท้ายสวนพุ่นละดังปึ๊ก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 อยู่ นั่นน่ะ อย่าไปใกล้หัวหลายบักหลาแม่แม่แฮงเฮ็ดหัวบ่ดีได้นั่น เฮ็ดภาษากำลังข่อยซื่อๆพี่น้องข่อยเฮ็ดเพราะอันกันหมาซื่อๆ <laughs> มันกันได้หรือบ่ได้นี่ ตอนตอนมันเด็กอ่ะมันกันได้แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เบิดหนาวนี่ให้ให้หมดหิมะนี่ ข่อยก็สิไปซื้อมาให้เฮ็ดใหม่ล่ะพี่น้องหัวนี่ ซื้อลักเพิ่มมานะหัวมันก็พอได้อยู่ดอกแต่ว่าต้องเอาลักเขียวๆนี่ต้องซื้อลักเพิ่มนี่ต้องซื้อลักมาตอกเพิ่ม ลักกันนักๆซะนี่นี่นี่ อันที่จริงต้นไม้บักหลายทั้งแนวนี่ก็ตัดแล้วก็มาเฮ็ดเสาก็ได้เด้แต่ว่าหั่น นี่ล่ะก็เฮ็ดแน่นล่ะแซมไป แต่มันก็บ่คงทนเนาะก็เอาแบบนี่โดดพอหมาเราตัวใหญ่ขึ้นไงพี่น้องมันก็ย่านเนาะ อืม เอาอ้อมเอาตั้งแต่หมาไปได้ ถ้าอ้อมไปสุดพุ่นหมาก็คงจะไปด้วย โอ้ย น้ำมันบ่ทันมันต้องใส่อันมันต้องใส่ข้อไอ้ ใส่อิหยังก็ไอ้ใส่รีโมทอยู่ข้อมันปิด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 อะนะพี่น้อง <coughs> แต่ว่ามันก็สิยาก ถ้ากลางคืนน่ะเพราะว่าหมาฉันออกกลางคืนในตีสามมันยุ่งไงถ้าเกิดว่าเราล้อมรั้วไปสุดใช่ไหมแล้วทีนี้ ไม่ต้องทำรั้วสำรองชั้นสองแบบนี้อันนี้ชั้นสองชั้นแรกอยู่ตรงนู้นใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่ดีแต่สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วแล้วทีนี้มาเอาตรงนี้อีกถ้าปล่อยตรงนี้ออกหมาไปพุ่นละโอ้ยหาบ่เห็นได้นี่พี่น้องหมามันแหงตะลุดแล้วมันตะเลิดเราได้พี่น้อง อืม มีเทียนึงนั่นล่ะอันปีที่แล้วนี่เนาะเดือนได้ปะ เดือนที่ข่อยตัดต้นไม้น่ะเนาะโอ้ย ข่อยย่านแล้วก็ข่อยสั่นเบิดพี่น้องบักแกกบักจอดมันหลุด ใครแน่มันย่านเสียงปืนน่ะนะแบบถ้าโกหกมันว่าเสียงปืนอะไรเงี้ยเฮ็ดเฮ็ดปากเป็นเสียงปืน มันก็สิย่านน่ะนะพี่น้องเขาก็จะกลัวอย่างเงี้ย ตอนนั้นนะฉันตัดต้นไม้น่ะฉันตัดอยู่ตรงนั้นนะ ฉันตัดต้นไม้อยู่ตรงโน้นและทีนี้หมาฉันน่ะ มันมาตรงต้นไม้ล้มนี่ฉันก็ตัดไปเพลินไม่มองอะนะมองไม่เห็นอะนะ แล้วทีนี้ ตัดไปตัดมาหันหันไปอุ๊ยไอ้ยังว่าตัวสีขาวๆสันอะไรว่าตัวสีขาวๆสัน ขาลอยลงพี่น้องบัดนี้เห็นเป็นหมาเจ้าของนะเห็นเป็นไอ้จอดน่ะฉันโอ้เกือบช็อกตาย เพราะว่ายิ่งเรียกมันมันยิ่งไปน่ะพี่น้องยิ่งวิ่งเตลิดไปนู่นน่ะ ก็เลยโอ้ย พระเจ้าเอ้ยซอยเอิ้นหมาบักจอดมาให้ข่อยแน่ก็เลยเรียก มันก็เป็นแบบไม่มีอะไรจะทำมันก็เรียกหาไปทุกสิ่งทุกอย่างนะเนาะเออเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่า อะไรล่ะไอ้พี่แจ๊คพี่แจ๊คที่เคยตายไปเนี่ยเนาะคุ้มครองน้องด้วยเด้อเรียกน้องกลับมาว่าสั่น ข่อยจนยอมแพ้ข่อยจนว่าโอ้ข่อยสิตายเป็นน้ำหมาข่อยบ่ข่อยข่อยข่อยเครียดหลายนะพี่น้องย่านย่านพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่นี่บ่ยั่งดอกย่านย่านเป็นลมอยู่ดอกถ้าหมาเราเสียหมานี่เราหักแห้ง ข่อยก็คือกันนะข่อยก็หัวใจสลายคือกันข่อยก็เลยฮ้องว่าสั่นเนาะเทิงห้องเทิงน้ำบัดนี้ก็เลยใส่แผนว่า ตัวมันน่ะพอมาอ้าว ต้นไม้หักตะเถิงอีกแล้วนี่อีกเอาอีกละ นี่อยู่นี่อยู่เบิดมือเบิดเว้นยังบ่เห็นละ นี่พี่น้องละนี่ง่าใบบักใหญ่นึงนี่พาด ใหม่ๆอยู่นี่ก็สิว่าจังซั่นบ่เมื่อวานเลาะป่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะที่ข่อยเฮ็ดคลิปนั่น พอข่อยสำรวจทุกตารางเลยเด้พี่น้องเออ อันนี้เนี่ยของใหม่เห็นบ่ยังเป็นสีกใหม่ๆอยู่เดี๋ยวมันอยู่ในกล่องมันยังบ่ชัดปานใด เดี๋ยวข่อยต้องไปเข้าไปจัดการ เอามาเฮ็ดฟืนก็ได้อยู่นั่น โอ้เป็นตาย้านพะโลมมันก็หักมาแล้วมันล่มแห้งนะเมื่อวาน เพราะว่าต้นต้นนี้เนี่ยมันมันมันอันนี้แล้วนี่เด้อต้นใหญ่ๆสองต้นนี่สามต้นนี่พี่น้องนี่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  คือมันมันโค่นแล้วไอ้รากมันเน่าแล้ว เพราะว่าข้างบนมันดูสิแห้งแล้วพี่น้องมันว่ามันแห้งใบไม้เด้แห้งแบบไอ้เป็นเป็นสีแบบเปลือกหลุดร่อนแล้วน่ะเอออันตรายพี่น้องอันตราย ภาวนาปีนี้บ่รอดแน่ละไอ้ต้นไม้สองต้นนี่ข่อยว่าถ้าถ้าหิมะมาเอ้ยถ้าพายุมาอีก เดี๋ยวพายุมันก็เข้ามาประมาณช่วงเดือนไอ้ สิงหา เออ กันยาสิงหานี่ล่ะ มิถุนากันยากรกฎาสิงหา นี่ละช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงลมนี่แหละ หลังไอ้หลังซัมเมอร์มาแล้วมันก็สิเป็นหน้า ฝนตกชุ่มแน่หั่นนะ เออนี่ละมันสิมาพัดกระหน่ำด้วยเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเนาะนี่ช่วงเดือนนี้เนี่ย ช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยเห็นบ่ ต้นไม้สามต้นน่ะพาพายุเข้าบ้านข่อย ไฟดับ หนึ่งวันกว่าๆน่ะพี่น้องคิดเบิง อืมน้ำไม่ไหลไฟดับขี้ฟูอ่องหลองแล้ว เออ ขี้ฟูสวมแล้วใครแน่มีสาหน่อยอโนดาตเอาเว้าตามความเป็นจริงโลดใส่สาน้ำสาน้ำอยู่ในสาบาดนี่เป็นบทเรียน อันนั้นเกยน้ำใส่ถังไว้แล้วเสมอเนี่ยอืมเฮ็ดถังสำรองคือบ้านเฮาเนี่ยนะพี่น้องเออ เที่ยน้ำบ่ไหลไฟบ่ดับ สิได้ซื้ออัน อยากได้เป็นโอ่งคือบ้านเฮาเนี่ยนะมันแพงมหันต์เลยอยู่นี่พี่น้องแต่โอ่งใหญ่ขนาดนั้น ขนาดไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะโอ้โห แพงมากเลย เสียงนก อืมบัดสิเศร้าก็เศร้าจุดปืดโลดแม่นบ่พี่น้อง อืมโตนหันจุดโลดเนาะ อันคือคือแม่ป้าเวอร์ชันใหม่เพิ่นเพิ่นว่าอัน เอฟซี เก่าเนาะ เพิ่นมาประจำดอกเพิ่นว่าอันโอ้ยคนละนายคนว่าซั่นเว้าเรื่องนั่นแล้วไปตำเรื่องนี้ <laughs> นั่นล่ะข่อยพี่น้องข่อยเห็นอีหยังแล้วเที่ย มันสิลืมนะบ่แม่นหยังดอกก็เลยฟ้าวเว้านะฟ้าวเว้าแล้วมันลืมบ่ามันก็ตำบัดเที่ยสิจบก็โตนหันจุดโลดนะบ่มีปีมีคุย อืมนั่นล่ะสันน่ะ เออไปแต่อยากหัวคัก แม่ป้าว่าเจ้าก็ไปแต่อยากหัวคัก อืม